ช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรจะสำคัญไปกว่าไวรัสสายพันธุ์ใหม่ Omicron นะครับที่ก็กระทบทั้งภาพรวมของเศรษฐกิจแล้วก็ตลาดเงินตลาดทุนด้วยวันนี้เราจะมาคุยกันนะครับว่าในฝั่งของตลาดเงินตลาดทุน ผลกระทบเป็นยังไงแล้วก็นักลงทุนควรจะต้องรับมือยังไงกับ Omicron แล้วก็ในช่วงท้ายปีนี้ที่หลายคนก็บอกว่าอยากจะลงทุนซื้อ เอส เอฟ เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ มีกองทุนไหนแนะนำบ้างวันนี้เราคุยพร้อมกันเลยครับ สำหรับไวรัส Omicron เนี่ยเข้ามากระทบในส่วนของภาพรวมตลาดการเงินแล้วก็ภาพรวมของเศรษฐกิจในหลายๆแง่มุมนะครับอย่างแรกเลยก็คือในส่วนของความผันผวนที่ปรับตัวสูงขึ้นต้องบอกว่าความผันผวนเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นโดยวัดจาก วิกซ์ Index เนี่ยขยับขึ้นจาก สิบแปด จุดเป็น ยี่สิบแปด จุดถือว่าสูงที่สุดนับตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ นะครับตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นจุดอ่อนของตลาดการเงินตลาดทุนเหมือนกันเพราะว่าก่อนหน้านี้เราเห็นการระบาดของไวรัสมาหลายครั้งแล้วนะครับแต่เราก็ไม่เคยเห็นว่า วิกซ์ Index เนี่ยจะสามารถปรับตัวขึ้นได้รวดเร็วภายในวันเดียวขนาดนั้นเลยเหตุผลที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นเพราะว่าตลาดมีการ position ในจุดจุดเดียวนะครับก็คือลงทุนในหุ้นอย่างเดียวเนี่ยมากเกินไปหน่อยเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่นักลงทุนเนี่ยพยายามจะขาย take profit พร้อมๆกันก็จะทำให้ความผันผวนเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นมาเร็วมากสำหรับวิธีการตั้งรับที่ดีที่สุดนะครับของนักลงทุนตอนนี้ก็คือเปลี่ยนไปเป็น defensive sector นะครับอย่างเช่นพวก healthcare นะครับแล้วก็ พยายามจะขาย growth sector อย่างเช่นพวกเทคโนโลยี แต่อีกจุดหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันนะครับสำหรับ Omicron ก็คือทำให้ภาพรวมของเศรษฐกิจเนี่ยมีโอกาสที่จะชะลอตัวมากขึ้นสังเกตได้ชัดเจนเลยนะครับหลังจากที่มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเนี่ยก็ทำให้บอนด์ยิลด์สหรัฐอายุสิบปีเนี่ยปรับตัวลงทันทีนะครับแล้วก็นักลงทุนหลายคนเนี่ยก็มีความกังวลมากขึ้นกับภาพรวมเศรษฐกิจในอนาคตเช่นเดียวกันนะครับไม่ใช่แค่เราธนาคารกลางสหรัฐก็ต้องกังวลมากขึ้นก่อนหน้านี้ทุกคนอาจจะคิดว่าธนาคารกลางสหรัฐจะสามารถขึ้นอัตราดอกเบี้ยได้นะครับภายในช่วงประมาณปีหน้าหรือว่าอาจจะมีการขึ้น คิว อี ได้ในช่วงการประชุมครั้งถัดไปก็คือช่วงของเดือนหน้าเลยทันทีนะครับแต่ว่าพอมีภาพการระบาดมาใหม่เนี่ยผมก็เชื่อว่าโอกาสที่ธนาคารกลางสหรัฐจะขยับการเพิ่มการลด คิว อี ลงนะครับก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้น้อยลงเช่นเดียวกันนะครับถ้าภาพรวมของเศรษฐกิจในอนาคตชะลอตัวลงการขึ้นดอกเบี้ยก็ไม่น่าจะเกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบสอง ได้ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นปัจจัยบวกที่ได้จาก Omicron นะครับสำหรับภาพรวมของการฟื้นตัวของเศรษฐกิจแล้วก็ไม่ได้มีแรงกดดันในด้านของ นโยบายการเงินมากขึ้นเหมือนแต่ก่อนแต่ว่าอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจนะครับก็คือในส่วนของ medium term medium term ถามว่าน่าสนใจอย่างไรนะครับก็อย่างที่คุยกันไปก่อนหน้านี้ว่าการระบาดรอบนี้จริงๆแล้วไม่ควรจะเป็นเรื่องที่ตลาด กังวลมากผิดปกตินะครับเพราะว่าถ้านับรวมจริงๆแล้วการระบาดรอบนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นการระบาดรอบที่สี่รอบที่ห้าแล้วนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆควรจะเคยชินได้แล้วแต่จุดหนึ่งที่สำคัญก็คือ วิกซ์ Index เนี่ยดันปรับตัวสูงขึ้นมาอย่างรวดเร็วแล้วก็ผิดปกติมากทำให้ตลาดเนี่ยต้องระมัดระวังว่าในอนาคตเรื่องของโควิดถ้าเกิดมีการระบาดขึ้นมาใหม่มีความเป็นไปได้สูงที่ความผันผวนจะอยู่ในระดับที่สูงนะครับแล้วก็ไม่ได้ลดลงเหมือนอย่างที่คาดเพราะฉะนั้นใครก็ตามที่ลงทุนในธีมเปิดเมืองนะครับหรือว่าวัฏจักรเศรษฐกิจรอบใหม่หรือว่าลงทุนในกลุ่มที่เป็นเกี่ยวข้องกับการเดินทางท่องเที่ยวเนี่ยก็ต้องระมัดระวังตัวเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าเทรนด์เนี่ยอาจจะเป็นว่ามีการเปิดเมืองได้จริงนะครับแต่ก็ยังอยู่ในโหมดที่ระมัดระวังตัวสูงนะครับไม่สามารถเปิดเมืองหรือว่ากลับไปใช้ชีวิตได้ตามปกติในเร็วๆวันนี้อีกอันนึงที่น่าสนใจนะครับก็คือธีมที่เป็นการเปิดเมืองแบบ cyclical value นะครับหรือว่าหลายคนเนี่ยกลับเข้าไปซื้อในกลุ่มของ industry แล้วก็กลุ่มธนาคารนะครับตรงนี้ก็ต้อง มีความระมัดระวังเพิ่มมากขึ้นนะครับเพราะว่าเราเห็นแล้วว่า bond yield สหรัฐอายุสิบปีนะครับหรือว่า bond yield สหรัฐอายุยาวๆเนี่ยสามารถปรับตัวลงได้ถ้าเกิดมีการระบาดรอบใหม่แล้วก็การระบาดรอบใหม่เนี่ยมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นต่อเนื่องเพราะฉะนั้นใครก็ตามที่ลงทุนในธีมนี้ก็ต้องระมัดระวังตัวแล้วก็ พยายามอย่าซื้อขายมากเกินไปนะครับแม้ว่าราคาของธีมนี้จะถือว่าไม่ได้แพงมากก็เถอะแต่ว่าถ้าเกิดภาพรวมของเศรษฐกิจเป็นการฟื้นตัวแบบที่เป็น deflation นะครับหรือว่าอย่างที่เราเคยเห็นมาก่อนหน้านี้ว่าไม่ได้มีเงินเฟ้อสูงขึ้นนะครับแล้วก็นักลงทุนยังมีความกังวลกับภาพรวมของเศรษฐกิจในอนาคตสุดท้ายแล้วการลงทุนก็อาจจะกลับไปอยู่ในกลุ่มที่เป็นเทคโนโลยีหรือว่า growth sector อย่างที่เราคุ้นชินกันครับ สำหรับภาพรวมทั้งหมดเนี่ยก็วนมาถึงการลงทุนนะครับว่าถามว่ามีแบบนี้แล้วลงทุนอย่างไรดีนะครับผมเชื่อว่า Omicron เนี่ยเป็นจุดที่น่าสนใจนะครับแล้วก็หวังว่าภาพรวมของเศรษฐกิจรวมถึงตลาดเงินตลาดทุนเนี่ยคงจะไม่ต้องไปนับตัวอักษรกรีกตัวอื่นๆหลังจากนี้ต่อไปแล้วนะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครกังวลเนี่ยกองทุนที่น่าสนใจก็คือกองทุนที่ลงทุนพร้อมกันในส่วนของเทคโนโลยีแล้วก็ healthcare นะครับซึ่งกองทุนนั้นก็คือ ยู โอ บี เอส เอช ซี นะครับหรือว่า ยู โอ บี Smart Global Healthcare สำหรับกองทุนนี้ถามว่าน่าสนใจอย่างไรนะครับกองทุนนี้จะไปลงทุนใน United Global Healthcare นะครับซึ่งก็เป็นกองทุนในสิงคโปร์แล้วก็บริหารโดย Wellington Management สำหรับกองทุนนี้เนี่ยก็ตามชื่อที่บอกเลยนะครับก็จะเน้นไปที่การลงทุนในกลุ่ม Healthcare นะครับแต่ว่าการลงทุนในกลุ่ม Healthcare ของเขาก็จะเป็นกลุ่ม Healthcare ที่ผสมผสานนะครับระหว่าง Healthcare Service นะครับก็คือมีการบริการด้านสาธารณสุขแบบเดิมๆนะครับอ่าแล้วก็มีกลุ่มโรงพยาบาลนะครับหรือว่ากลุ่มผลิตยารวมไปจนถึงที่เป็น Biotech แบบใหม่รวมไปถึง genomic ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะได้นะครับก็คือการลงทุนที่เป็นเทคโนโลยีในอนาคตด้วยรวมไปถึงการลงทุนที่เกี่ยวข้องกับ Healthcare ซึ่งก็น่าจะได้รับประโยชน์ถ้าเกิดมีความกังวลเรื่องการระบาดรอบใหม่เกิดขึ้น ในขณะเดียวกันกองทุนนี้ก็จะมีกลุ่มที่เป็นลงทุนในเทคโนโลยีที่เป็นเกี่ยวกับ Health Tech ด้วยนะครับหมายความว่าถ้าเกิดใครที่กังวลว่าไปโรงพยาบาลแล้วก็อาจจะไปติดโรคอย่างอื่นมานะครับเทคโนโลยีสมัยนี้ก็จะสามารถมีเทคโนโลยีที่เราสามารถหาหมอได้ทางอินเทอร์เน็ตเลยนะครับซึ่งก็เชื่อว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่จะทำให้เราสามารถผ่านโควิดสายพันธุ์ใหม่ๆต่อไปได้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดในอนาคตเราสามารถฉีดวัคซีนได้นะครับแล้วก็สามารถหาหมอได้โดยที่อยู่ที่บ้านได้เนี่ยก็เชื่อว่าจะสามารถใช้ชีวิตได้กึ่งปกตินะครับแล้วก็กองทุนนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นกองทุนที่สามารถตอบโจทย์ได้ทั้งหมดนะครับไม่ว่านักลงทุนที่อยากจะลงทุนเพื่อเก็งกำไรในระยะสั้นนะครับกองทุนนี้ก็จะมี ยู โอ บี เอส เอช ซี นะครับที่สามารถซื้อขายได้เลยนะครับเช่นเดียวกันสำหรับใครก็ตามนะครับที่บอกว่าอยากจะลงทุนในระยะยาวๆนะครับสิบปีสิบห้าปีขึ้นไปนะครับเป็น อาร์ เอ็ม เอฟ หรือ เอส เอฟ เอฟ สำหรับกองทุน ยู โอ บี เอส เอส ซี นะครับก็จะมีการลงทุนในลักษณะ เอส เอส เอฟ แล้วก็ อาร์ เอ็ม เอฟ ที่สามารถถือไปในระยะยาวได้เลยนะครับเพราะว่ากองทุนนี้เนี่ยเป็นการลงทุนที่เกาะกับเมกะธีมต่อให้ไม่มีการระบาดรอบใหม่แล้วนะครับการใช้จ่ายเกี่ยวกับบริการด้านสาธารณสุขนะครับแล้วก็การใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับ ภาพรวมของผู้สูงอายุที่มีโอกาสที่จะสูงขึ้นเนี่ยก็มีโอกาสที่จะมากขึ้นในอนาคตอยู่แล้วเพราะฉะนั้นธีมนี้เนี่ยเป็นธีมที่ผมเชื่อว่าสามารถถือไปได้ทั้งในระยะสั้นแล้วก็ในระยะยาว โดยสรุปนะครับภาพรวมของ Omicron ที่เข้ามาในตลาดเงินตลาดทุนเนี่ยก็มีความแปลกประหลาดนะครับก็คือทำให้ความผันผวนในตลาดเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นแล้วก็เรื่องของความกังวลเรื่องการระบาดรอบใหม่ของโควิด สิบเก้า เนี่ยก็กลับมาเป็นประเด็นที่นักลงทุนทั่วโลกให้ความสนใจนะครับผมเชื่อว่าเหตุการณ์นี้น่าจะทำให้ความผันผวนเนี่ยอยู่สูงไปจนกว่าทั่วโลกเนี่ยจะได้รับวัคซีนในระดับที่เหมาะสมแล้วเพราะฉะนั้นนักลงทุนที่ลงทุนอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นในกลุ่มวัฏจักรเศรษฐกิจรอบใหม่นะครับหรือว่ากลุ่มการเงินการธนาคารเนี่ยก็ต้องระมัดระวังมากขึ้นนะครับขณะเดียวกันใครก็ตามที่อยากจะปรับพอร์ตนะครับตอนนี้ก็เป็นโอกาสสำหรับการซื้อหุ้นในกลุ่ม defensive growth นะครับหรือว่าในกลุ่ม healthcare กลับเข้ามาแล้วนะครับเพราะว่าถ้าเกิดมีความกังวลเรื่องการระบาดรอบใหม่และในอนาคตเนี่ยก็เข้าสู่สังคมผู้สูงอายุกลุ่มนี้ก็ถือว่าเป็นกลุ่มที่น่าสนใจแล้วก็ควรจะมีติดพอร์ตไว้ในระยะยาวครับ
ก่อนจากกันไป อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อรับข่าวสารจาก Money Chat ได้ทุกช่องทางออนไลน์นะคะ